สวัสดีครับ ผม SomanCaster นะครับ วันนี้เรากลับมาในเกม Metal Slug อีกครั้งกับนาย Sofolist เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมากับด่าน2กันนะครับ ผมทำตามที่สัญญาไว้ไม่ได้อะเพราะว่ามันไฟล์เสียอัดมาที่สัญญาไว้ว่าจะอัดแบบต่อเนื่อง ขอโทษด้วยนะครับ นะ โอเค ไปเลยไอสัตว์
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอ้า disconnect ว่าเอ่ย ไปเลย ดิสอะไรนักหนา ชามะเหมือนเดิม พีโอ เชอรี่เหรอ
ใครทักมาวะแป๊บนึง
โอ้
มาไม่บอกไม่กล่าว <laughs> แบบไม่บอกไม่
โอ้ โอ้เฮ้อเออ
มีละช่วยประชาชน
ประเดิมเลย เป็นไง เฮ้ย เดี๋ยวขอกระเป๋ายา ไม่
ไม่
ขอ
กูไม่
อย่าเดินเฉียด ไอ้
จ้า
สลัด อู้อู้อู้มันหมอบยิงไม่ได้อ่ะเซ็งเอางี้เลยแล้วกัน เอ้ยยาเออยิงตั้งแต่เนี้ยพวกพุ่งถ้าโดนยุติธรรม
<laughs>
อะไรวะเนี่ยคุณหมาเอ้ยคุณหมอ ขอยา ขอยา ขอบคุณสำหรับยา งำ งำ ตัง
เอาเลยเอา10 บาท
ทันเดอร์คลาว ไปกด
เอือ
บึ้ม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 กระดูกกระดูกบึ้มบึ้มบึ้ม ไม่ผ่าน
เอาพิค้าง
โอ้จีจีวิ่งแล้วน้องจ๋อ ขอเป็นเพื่อนด้วย แหมน้องจ๋อ
เอาตายแล้ว แบบ
น้องจ๋อโหมันเยอะว่ะ มันเยอะว่ะเออหน้าแหก โอ้ยเรามาช่วยลุงนั่นลุงเอาหมด
อ๋อ
อะไรวะ ว้าว้าว้า เฮ้ยอ๋อเราเอามาตะครับปาระเบิดไว้ดิ เอาเด้ฟันเด้เออ เอาเด้ปัง ไอ้กระจอก ฟันเด้ ระเบิดมาเด้ปัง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 ไอ้กาก กาก
มาเดี๋ยว
ทหารกาก
ซอมบี้เอง
ทหารกาก
อ้าว
ฝ่าย คิดว่าตัวเองเป็นซอมบี้เหรอ
เปล่าแล้วเมื่อกี้เดินเข้าไปฟัน
ซอมบี้ไร้เทียมทานเว้ยโอ้ตาย
พวก
ไม่
คือ
อยากเป็นซอมบี้อีก
กูหมดเครดิตแล้วนี่หว่า เร็วจริงๆ
เป็นซอมบี้อีกเป็นซอมบี้อีก
อ้าว
อยากอ้วกอยากอ้วก
โดด อ้าว โอ้โห
โอ้ มันโดนกระสุนยิงแล้วเป็นไรไหมวะเนี่ยเป็นซอมบี้อยู่ลองดูลองดู
ไม่รู้แต่ว่ากูปั๊มเครดิตรัวๆเนี่ย
โอ้
ปั๊มไม่ใช่ปั๊มชีวิตนะปั๊มตายเนี่ย สัส ในเครดิต
ลองดูลองดูหน้าไร้เทียมทาน
ออก
มีอีกเหรอเฮ้ยลุง ไม่ให้ผมพักเลย ด่านสองโคตรยาก
ยากกว่าด่าน3อีกเหี้ย
ไปเล่นด่านสาว กลายเป็นผีตาโบ
นี่เป็นไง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 หลบได้หลบได้กูหลบได้กูหลบได้
เดินล่อไปดิเดินล่อไปดิเฮ้ยเราไร้เทียมทานเว้ยยิงมาดิยิงมาดิ ไอ้กาก
อ้าว แมวต้องเอาช้างมั้ง
ลงไปเอาช้างน้อย
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเวลาเกินพอได้แล้ว
ไม่เอาเหรอ อยากได้ช้างน้อย จริงๆมันจะมีช้างน้ำแข็งในถ้ำด้วยนะครับแต่
อ้าว
ยิงมาดิ ไอ้กากไอ้กาก เราบันไลเทียมทาน
มันไปยิง
เราบันไลเทียมทานเราคือแลมโบ้ ฮ่าฮ่าไอ้กระจอก โดน น้ำเหลือง
มึงหมดเครดิตแรกวันนี้หมด2เครดิตแล้ว
โอ้ดูดิ หมดไปตั้งเครดิตนึงไง น่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆ มีอุตลุดอย่างนี้ ปืน ไม่ได้ สลัด โอ้ เก็บรัวๆเลย เหลือไว้สู้บอสบ้าง
โอเคได้เป็นซอมบี้แล้วเว้ย
แล้วไม่เหลือกระสุนปืนไว้สู้บอสบ้างเหรอโถ ขอสักตัว เราจะได้อ้วกนะครับ อ้วกโคตรจะมีประโยชน์บอกเลย
ยิงเร็วเร็วยิงเร็วยิงเร็ว
เอื้อตาย
อ่ะ รีบเกิดรีบเกิดรีบเกิด
ไม่ไม่ ไม่ นี่อมตะครับ ขอสักตัวนั่นแหละ
ยิงเร็ว
ไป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  เอา ไม่ใช้เครดิตฟรีเลยจะเอาอ้วกซะหน่อย
นี่ นี่ นี่นี่
เล่นอะไรขอหมอนั่นแหละอยากได้มานาน
จริงๆน่าจะเก็บยาก่อนนะ
ว่ะแต้มเยอะกว่า
เก็บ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 ไปหมดเก็บไปหมดเก็บไปหมด
อ่ะ เอามาสัก ตุบ เพื่อ โอเค ยาเราจะค่อยเก็บทีหลังนะครับ ตอนอ้วกหมด
เอออ้วกกูหมดนี่หว่า
<laughs> ทำอะไรเมื่อกี้ อาปากเล่นเหรอ นี่มัน ET ดวงวิญญาณ อะไรเนี่ย
มึงใช้อ้วกเลยกูไม่มีอ้วกนี่หว่ากูลืมยา
เอาตายแล้ว ได้อ้วกไป2 ที เซ็ง กวักมือเรียกใครเมื่อกี้ กวักมือเฉย เอาให้ตาย เอาดิ เอาเหรอ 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 เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
จะรอดไหมเนี่ย
โอ้ โอเค มันบอก โอเคแล้ว โอ้โห โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้ยปั๊มเครดิตไอ้สัตว์
กะจะให้ตายไปข้างเลยโอ้โห ตาย โอ้โห
โอ้ กูหมดไป4เครดิตไอ้สัตว์เดี๋ยว
กะไม่ให้รอดเลยใช่ไหม ยิงเป็นปืนกลเลย
อะไรวะ
หมดไป2แล้วครับ แบบ
กูหมดไป4แล้วไอ้สัตว์
ดูมันหมุน ดูมันหมุน
โอ้ยโดนรับแทน
ดูมันหมุน ดูมันหมุน โอ้ ผมนูบว่ะ
ดูหรือกูหายไป4เครดิตแล้วเนี่ย
รีบยิงรีบยิงปั๊ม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 
มันก็กูเล่นด่านแรกเลยอะ
ยิง สเต็ปครับสเต็ป หัวใจหัวใจโดนเธอ เอ้ย มัน
เอ้าหมด
วักมือเรียกใครอีกแล้ว ยิงไว้ยิงไว้เดี๋ยวขึ้นไปปาระเบิด ฮึบ ฮึบลุง ขอปืนกล ลุงของผมนั่นแหละ
หมดไป5เครดิตแล้วครับ หมดไป 5เครดิตแล้วครับ
แน่นอน เฮ้ยนั่นใส่แตก
อ่ะ
ปั๊บปาระเบิดปาระเบิด
เดี๋ยว เอาเลย
ช่วงอมตะคือช่วงที่โหดที่สุดแล้ว โอ้โห
เอือไอ้สัตว์
มากันทำไมเยอะแยะเนี่ยกันวัยรุ่นเหรอ
ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
ไปสด เย
เย้
้
หมดไป5เครดิต
จี หนาวหนาวสั่นๆเลย นะ great เป็นไง แสนกว่า
Mission complete.
Mission complete
โอ้โหไอ้สัตว์เหนื่อย
เย้
จำว่าเหนื่อย หายเสียไป5เครดิต
เยี่ยม เราจะลงน้ำกันนะครับ part 3
ต่อเลย
Mission 3,
เดี๋ยวแป๊บนึง อะกระตุกตึ๊ะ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 เออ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  โอเคครับ สำหรับ part 2ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ part 3จะเป็นอย่างไร subscribe ไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ